หลังครับกำลังจะกลับมาทำการแข่งขันกันต่อสำหรับเช็คผู้รักษาประตูเฉยๆครับ ใจเย็นๆครับสงสัยเครื่องกำลังร้อนอยู่ว่าทางด้านสิงห์ขาว
อ่า
แล้วดูตั้งป้อมอย่างนี้ใครจะไม่รู้ครับ โอ้โห
เออ
ดูว่าซาโนโก้ตั้งป้อมแล้วขนาดนี้ โอ้ฉลับครับ
และมาจอดรถในบ้านใช่ไหม
เป็นเตะมุมของทางด้าน
ป้าจอดข้างนอกไหมล่ะ
สิงห์ขาวครับเปิดฉากมานี่ได้ลองส่องก่อนเลยครับ
อ้าวโอเคโอเคได้ได้ได้ ป้าล็อกอะไรเรียบร้อยแล้วนะ
แล้วดูเตะมุมกันด้านซ้ายครับของสิงห์ขาว ครึ่งเวลาหลังนี่ใช้ผู้เล่นชุดเดิมเลยครับสำหรับสิงห์ขาวยังไม่มีการเปลี่ยนตัวแต่อย่างใดครับ
ได้ได้ได้
เปิด ยัดมาไม่ดี เอาบาสนี่พยายามจะขึ้นมาเล่นเกมลุกแล้วจังหวะจะไปเล่นลูกกลางอากาศครับดูว่าเพื่อนไม่เปิดเข้ามาครับ
ไม่ได้ไปวันนี้ ไม่รู้ ไม่รู้ป้าต้องลองดูอีกที
เคาะสั้นมาลูกนี้
ไม่รู้เห็นบอกปวดหัว
โยกดูครับ ทางด้านสิงห์ขาวนี่ก็บังอย่างเดียวครับไม่ต้องทำอะไรมากครับ
มีก็เนี่ยมา
ตู่หายลูกนิดหนึ่งโอ้โหจับบอลไม่ดีซะอีกครับ ตรงกลางนี่ทางด้านตู่เด่นเลยครับของทางด้านเพชรเกษมศรีครับจ่ายบอลนี่วันนี้จ่ายสวยๆหลายครั้งแล้วครับแต่ว่าเพื่อนนี่ยังติดติดขัดขัดกันอยู่เท่านั้นเองครับ ให้ยัดมาเอาปั๊มบอลกันจังหวะ2เป็นของเพชรเกษมศรี ให้ตรงกลางกอล์ฟยิงไกลไม่ดีแล้วโตนสวนมาแล้วจังหวะนี้ซาโนโก้ ให้ตรงกลางมาปานเข้าขวายิงแล้วดูหูจะเบี่ยงไปเสาสองโอ้เพื่อนนี่บอกให้ส่งมาทางซ้ายนี่แบบบ้าขอบอลอยู่ครับ
สองคนเลยครับเนี่ยยืนรออยู่พยายาม ส่งเสียงบอกให้คืนกลับมาหน่อยครับ เอกฝังลูกนี้แล้วโดนตัดไปเลยครับโอ้โหบังไม่มิดครับโรเจอร์โอ้โหแล้วทำลูกนี้เป็นลูกยากครับ อีกทีครับได้ยิงโอ้โหยังแก้ตัวได้ครับโรเจอร์
โอ้โหดูครับกองหลังว่าเมื่อสักครู่ไปบังแล้วบังไม่ดีครับ โอ้โหจังหวะเมื่อสักครู่นี่เสียท่าเลยโอ้โหผู้รักษาประตูเซ็งเลยครับบอกคำเดียวหน้านี่ไม่ต้องพูดด้วยซ้ำครับผมเดาออกเลยครับ เซ็งครับจังหวะแบบนี้ไม่น่าเสียทางด้านเพชรเกษมศรีครับ โอ้โหผู้รักษาประตูนี่เรียกว่ามาแบบนี้จะไปเอาอะไรรับครับ แล้วกองหลังยืนขาตายกันไปหมดแล้วจังหวะที่เรียกว่าทำเสียครับ
คือได้แจ้งอีกทีแล้วเปิดมาลูกนี้ไม่ผ่านครับแล้วโหม่งสวนก็มาปานจับไม่ดีครับตู่แย่งมาได้ครับ แต่ลงไปทางด้านซ้ายจับไปเองลูกนี้หลอกสวยครับแล้วเข้าไปตรงกลางจับไม่อยู่เหมือนกันนะโอ้โห มาดูกำลังชิ่งกันขอกันสั้นๆครับสิงห์ขาว ซานูโก้มาตรงกลางแบบบ้าคืนให้ครับ อาบัต โรเจอร์ แบบบ้าเทียบ โอ้โหนี่คอทั่วสนามเลยครับ ถ้านับเป็นลิงนี่ต้องบอกว่า คอเกิน10 จังหวะครับแล้วดูครับมาตรงกลางปานยิงข้ามคานออกไปครับโอ้โหลูกนี้
โอ้โหจังหวะนี้เจ้าตัวก็เสียดายเพราะว่ามีโอกาสเน่งๆเลยครับ
โอ้โหครองบอลนี่ร่วมๆนาทีเลยครับตะกี้
ใช่ครับ เนี่ยตอนนี้แบมบ้านี่ถอนลงมาค่อนข้างจะต่ำครับอาศัยจังหวะเติมเอาครับ ถูก อย่างทันครับ
โอ้โหน้ำหนักนี่ดีพอดีเลยครับ
เกือบไม่ถึงเหมือนกันครับใช่
ช่างมาเมื่อเช้าครับ
น้ำหนักนี่พอดิบพอดีเลยเมื่อสักครู่ โอ้แล้วดูทำชิ่งกันครับ
โอ้โหลำบากแล้วตอนนี้นะเพชรเกษม4ครับ จังหวะเคาะบอลกันเนี่ยเท้าสู่เท้านี่เหมือนสไตล์บราซิลเลยครับ
ใช่ครับ นี่ครับติกกี้ตาก้าครับใครไม่เคยเห็นครับ ผมมีแต่ตะกร้าอย่างเดียวครับทีมผมเล่น ติกกี้ไม่มีครับมีแต่ตะกร้า <laughs> เอาแล้วดักกลับมาดูครับโรเจอร์
เอาเป็นว่าไม่ต้องพากชื่อแล้ว
อู้นี่
โดนการเล่นจังหวะเดียวนี่แน่
ภาค ถ้า
นี่
ภาคชื่อผมภาคไม่ทันตอนนี้
ชิปมาเอ็กเติมมาลูกนี้โอ้โหแล้วเข้าไป โอ้โหชนกันลูกนี้ล้มเองคู่ครับ
ก็ไม่ได้ว่าอะไรครับผู้ตัดสินกลับมาเล่นกันต่อ บัมบ้า ดูว่าปล่อยเพื่อนขยับกันหน่อยครับ
โอ้โหโบนี่ฟังภาษารู้เรื่องด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับผมไปต้องไปเรียนมาเลยครับสิงห์ขาวนี่บางทีฟังไม่ออกครับ ผมต้องไปเรียนวิชามาเลยครับ มาแล้วขึ้นมาทางขวา ให้ไปขวาดูโรเจอร์ตบกลับมาแล้วจังหวะที่ซาโนโกไม่จะให้ปานย้อนหลังแล้วดูครับมาจะสวนกลับ กอล์ฟเบิ้ลยาวมาลูกนี้หนึ่ง ปล่อยบอลตกครับจังหวะแรกไม่เล่นครับดูแล้วจังหวะนี้โดนแหย่ทิ้งไปเลยครับโอ้โหนี่เจอกับพนักสิงห์ขาวนี้จะไปปล่อยแบบนี้ไม่ได้ครับ โอ้ ให้โอ้โหยัดลูกนี้ไม่ได้แล้วครับ จ่ายบอลแล้วจะให้เพื่อนไปวิ่งแข่งไปวิ่งเบียดนี่ต้องบอกว่าเป็นรองคณะสิงห์ขาวครับ โอ้เรียกว่าใครเจอสิงห์ขาวนี่เจอแกเคาะบอลเข้าไปนี่แกเหนื่อยเลยครับดูครับให้1-2 1-2กันเองเรียกว่ารู้ใจกันอย่างดีครับ โอ้จ่ายจะเอาบ้างทางด้านเพชรเกษมสี่ไม่ได้ จากกลับมาปาน ซ้ายว่างเลยครับกัมบ้าจังหวะนี้เปิดไซก้อยไม่ผ่านครับ เราดูจังหวะเกมสวนครับของทางด้านเพชรเกษมสี่หนึ่ง แต่อ้อมมาได้แล้วดูยังไงครับโอ้โห เปิดถึงหรือเปล่าไม่ถึงก็มาตู่ยังดักสวยเคลียร์ทิ้งออกมาก๊อฟจับบอลมาอยู่ซะอีกครับไปโดนเตะอัดออกข้างครับ
4-1เนี่ยเล่นง่ายเลยครับโชว์ไปเลยครับทางด้านสิงห์ขาว ดูตอนนี้ต้องวิ่งอย่างเงี้ยแหละครับทางด้านเพชรเกษม4ต้องเข้าทั้งทีมมันต้องช่วยกันครับ ซานูโก้มาแล้วครับโรเจอร์ทางด้านซ้าย ยิงลูกนี้ปาดออกไปได้ครับ
ยังได้เป็นแค่เตะมุมทางด้านซ้ายครับ เล่นสั้นอีกที่โอ้โหแล้วแบบบ้าแม่ของบอลมาจังหวะนี้ ยังถือก่อนครับเพชรเกษมสี่จะสวนกลับครับให้ตรงกลางมาว่าครับแจ็ค ซ้ายถึงหรือเปล่าถึงครับหนึ่งบังกันอยู่แล้วจังหวะนี้ปานไปแย่งจากเท้าได้หรือเปล่า มาโดนหนึ่งออกครับ
ขยันจริงๆครับทางด้านปานะ
ใช่ครับโอ้ปานนี่เป็นนักเตะที่บอกว่ารูปร่างอาจจะเล็กครับแต่ความจุดเด่นอยู่ที่ความเร็วความขยันครับปาน โยกหลบโอ้โหหลบสองจังหวะนี้แล้วโอ้แรงเกินไปครับผู้สาวดูอเมริกาใช้มือบอลมันก้ำกึ่งครับ โรเจอร์ ให้มาเน่งๆปาดโอ้โห แล้วแบมบ้า โอ้ย วันนี้ไม่ยอมยิงครับแบมบ้าโอ้โหจะไปโชว์ลีลาครับ สงสัยดูเนมามากเกินไปครับ
นี่แค่เอาเท้าเขี่ยมันก็เข้าแล้วครับ
ใช่ครับ
จะต้องยิงสวยขนาดไหนครับ
ก็เมื่อกี้เน่งๆเลยนะประตูก็ไม่มีครับ
เล่นแบบนี้นี่นึกถึง สุภาพบุรุษของทางด้านอิตาลีเลยครับ บาโลเตลลี่เนี่ยลักษณะแบบนี้เลย เดี๋ยวต้องเช็คสภาพร่างกายนิดหนึ่งครับเพชรเกษมสี่ โอ้โห
วันนี้ตัวก็เหมือนมากันพอดีพอดีด้วยครับ
โอ้โหยิงลูกนี้นี่เกือบมุดเข้าครับ
ผู้รักษาประตูยังไม่ผิดพลาดครับจังหวะนี้ก็ปัดทิ้งออกไปครับ
แต่เป็นลูกเตะมุมครับก๊อฟเปิดไปตรงกลางลูกนี้โดน อาบัตหมกทิ้งได้ครับ แล้วหนุนโอ้โหลูกนี้โด่งนี่ออกไปข้างนอกเลยครับ
โอ้ย
โอ้โหและเสียงแบบนี้เนี่ยครับ ร้านแตกครับ
โอ้โหเร็วค่ะ จังหวะเปิดเข้าไป
ก็ต้องบอกว่า ถ้าโดนทรัพย์สินมีค่าเนี่ยแม่ ยังดีครับไม่ไปแค่หลังคาครับ ถ้าเป็นหลังคารถแล้วครับโอ้โหแย่เลยครับ
ใช่ครับ หลังคาบุกขึ้นมายุ่งเลยครับ
ก็ต้องบอกว่าเขาถามว่าเท่าไหร่ก็บอกว่าหารหนึ่งลงตัวครับ คนเตะคนทำเนี่ยรับชอบเต็มๆครับเพราะฉะนั้นนี่เตือนเลยครับ ต้องบอกว่าตะข่ายเนี่ยสูงพอตัวอยู่แล้วครับใส่ให้เต็มที่ยังไงผมว่าไม่น่าจะเกินตะข่ายมาครับเอาเดี๋ยวดูลูกนี้ครับหลุดมาตรงกลางปานยิงเตะเองครับโอ้โห
โอ้ไม่ได้ครับดูครับบัมบ้า แม่จริงๆถ้าเกิดพวกเขาอ่ะเน้นๆหน่อยสกอร์ไม่น่าจะอยู่ตรงนี้ครับ คืนย้อนกลับมาตั้งกันใหม่ครับซาโนโก กระโดดมาแล้วจังหวะนี้ยังถึงครับ เอาไปหม่งแล้วจังหวะสุดท้ายกระโดดมาสวยหนึ่งจับลงมาได้ครับแต่ว่าดูว่าจังหวะนี้ปู่วันหลังให้ประตู
โอ้โหปั๊มลูกนี้เราชนะได้ครับ ชนะได้แต่ว่าไม่ได้ทุ่มครับ เป็นเพชรเกษมสิงห์ยิงลูกนี้โอ้โหเกือบเข้าสามเหลี่ยมครับ
ใช่ครับไปชนตาข่ายข้างนอกนิดเดียวครับ
มาเตือนด้วยอีกครั้งครับ เกี่ยวกับการสกัดบอลเนี่ยยังไงก็อย่าให้สูงเกินตะข่ายอาจจะดีที่สุดครับ เดี๋ยวไปโดนทรัพย์สินมีค่ารถที่จอดอยู่ข้างสนามนี่เป็นเรื่องเลยครับ มาตรงกลางโรเจอร์ล็อกเข้าขวาแล้วลูกนี้ดีดให้ปานวันเล่โอ้ข้ามคานเลยครับลูกนี้
โอ้ปานี่หลายครั้งแล้วครับดูครับ
โอ้โห
ไม่เน้นกันเองครับสิงห์ขาวบางทีไปหยอดแหย่เนี่ยโอ้โห ดูว่าจังหวะแบบนี้จริงๆน่าจะเป็นประตูอีกแล้วครับ
ต้องบอกว่าแมตช์นี้ สกอร์เนี่ยมันนำอยู่จริงๆครับ
ใช่ครับ ถ้าเป็นแบบไหนที่สกอร์มันก้ำกึ่งไปเล่นแบบนี้ไม่ได้แน่นอนครับนะ
ไม่เด็ดขาดนี่บางทีนี่โดนหนักๆนี่มันน็อกได้เลยนะครับ
ใช่ครับ ก็เรียกว่าสิงห์ขาวนี่จริงๆแบบเกมที่พวกเขาแพ้ก็โอกาสเนี่ยก็มีเยอะว่าทำไม่ได้ครับเพราะว่าความเด็ดขาดเนี่ยบางทีพวกเขาเรียกว่าอาจจะยังไม่ค่อยมีเท่าไหร่ครับบางทีการจบสกอร์เพชรฆาตครับ
แต่นี่ใช่ครับแล้ว2แมตช์ที่แพ้ไปเนี่ยคือโดนช่วงท้ายจริงๆครับมันเกี่ยวเรื่องสมาธิเลยครับ
ต้อง ใช่ครับ
บางทีเจอเกมใหญ่ๆเนี่ยต้องบอกว่าเจอทั้งแชมป์เก่าแล้วรองแชมป์เก่าเนี่ยต้องบอกว่าสนามเราเนี่ยต้องบอกว่าทีมเนี่ยไม่มีง่ายๆอยู่แล้วครับ แต่ไม่ได้ประมาทเนี่ยอาจจะเสียท่าได้เลยครับเอาหลุดมาด้านซ้าย
โอ้
แล้วให้ลูกนี้มายังได้อยู่ครับแบมบ้าตัวต่อตัวกับตู่ครับ ตู่แล้วทำชิ่ง 1-2 ต้องล้นมาตามมาเก็บอีกทีครับแล้วไปได้ทางขวาตัดเข้าตรงกลางไม่ผ่านเจ๊ครับ เตะออกหลังไปเลยดีกว่าครับ ไม่รู้จะ หยุดยังไงอะแบมบ้านี่ทั้งเร็วทั้งคล่องเลยครับ โรเจอร์ เข้าซ้ายยิงลูกนี้ชันแหละว่าได้ลูกทุ่มครับ
คุณเล่นสั้นๆครับสิงห์ขาวปาน โยกเข้าขวามาแล้วยิงลูกนี้นะเหลี่ยมถนัดเลยปานครับจังหวะแตะ 1-1 แล้วโยกหนีครับ
ไหวอยู่แล้วแหละ กระซ่าอย่างงี้พี่ไม่ไหวเออจะเปลี่ยนให้คนอื่นเล่นบ้าง
ให้มาเอาแล้วแบบว่า ขยับหลอกล่ออยู่ดูว่าแบบว่าสเต็ปแกเยอะจริงครับแล้วจังหวะนี้จะสวน3คนครับ เป็นกระแส4-1ไปต่อหรือเปล่าจังหวะ2คืนมาตู่ ก๊อฟ โอ้โหยากจากเท้าเลยครับอาบาส ให้มาสวยแบบว่ารอจังหวะแล้วดูว่าแต่งเข้าซ้ายแล้วไหล โอ้ไม่ได้ครับดูว่าตอนนี้แล้วตู่ยังได้ครับแถว2อาบาส ไม่มีใครมาเอาบอลครับฝาสั้นๆบาซาโกปาน ให้ไม่ทะลุครับโอ้โหแต่จังหวะ2ลูกก็เก็บกินหมดเลยแล้วตอนนี้สำหรับสิงห์ขาว โอ้ จับแล้วโอ้ยลูกนี้เหนือชั้นครับโรเจอร์ โอ้โหนี่ต้องบอกว่านิ่งจริงๆครับเป็นบางคนนี่ตัดสินใจยิงยัดไปแล้ว เพราะว่ามุมตรงนั้นนี่เหลี่ยมเสาแรกกับน้อยจริงๆเท่าลูกบอลครับ โอ้เลย
อะไรก็ดูดีไปหมดจริงๆครับ
โอ้โหโรเจอร์ลูกนี้เหนือชั้นจริงครับ ผู้สาวตัวออกมานี่จริงๆกับเสาแรก ผู้สาวตัวก็ปิดมุมก็ค่อนข้างจะมิดแล้วด้วยครับ
บอกว่ารูมันแคบมากจริงๆตะกี้
โอ้โหแต่จะทำได้ครับโรเจอร์นี่ทักษะล้วนๆครับ
งานง่ายๆครับวันนี้หน้าสิงห์ขาวสกอร์นำอยู่ 5-1 ครับ
แล้วดูกันไปส่งกันดู เล่นติดชึ่งแล้วแถวบ้านผมเรียกครับติดชึ่ง ให้ทะลุช่องมาทางซ้ายปาน
ทำไม่ไล่กันทั้งทีมเนี่ยมันก็จะเป็นช่องโหว่แบบนี้ไปเรื่อยๆครับ
บุตรมาทางซ้ายมาลูกนี้โอ้ล็อกมาสวยทางซ้ายทีแล้วตบมาบุตร จับแหมยังหันหลังให้ประตูครับ โอ้ยไหลเพื่อนนี่ไม่ได้ซะแล้วครับ โอ้โหแต่ดูครับก็ดูดักกลับมาเร็วเหลือเกินครับอาวัส เปิดแหมขาอ่อนครับลูกนี้
ยังได้อยู่ครับหนึ่ง เปิดขนานขึ้นมาให้ทางด้านตัว ต้องตามขึ้นมาช่วยแล้วดีดลูกนี้ก็แรงออกหลังไปเลยครับ
เขาเรียกยกมือ เขายกมือเปิดไมค์ <laughs> ยกหลอกเนี่ย ยกทำไม
ย้อนกลับมาดูครับเล่นกันสองคนครับอ๋อโรเชอร์โอ้โหหันหลังมาเกือบจะบอลออกข้างครับ บุตรให้ลูกนี้โรเชอร์ออกข้างไปแล้วครับแม่ จังหวะให้แรงไปนิดนึงครับ
อีก4 นาทีครับ ดูเพชรเกษม4จะไล่ขึ้นมาได้สัก ลูก2ลูกไหมครับ
นั่นเนี่ยครับ แต่ตอนนี้ถ้าจะไปคิดเรื่องแบ่งแต้มนี่ก็ ต้องบอกว่าเป็นเรื่องที่ลำบากครับแต่ว่าก็พอจะไล่ให้มันมาเหลือน้อยที่สุดเนี่ยพอจะได้อยู่ครับ
ต้อง รวมแรงรวมใจกันนะโอ้โหแล้วจะไปลูกนี้นี่มันง่ายเกินไปครับ
โอ้วันนี้สิงห์ขาวต้องบอกว่าแข็งแกร่งจริงครับ ทั้งรับและลูกโอ้โห ซาโนโก้ยิงจังหวะนี้ครับ โอ้โหดูครับมากดเต็มๆเท้าขวาแล้วผู้สาตูปัดไม่ออกครับเข้าไปสามเหลี่ยมบนเลยครับ โอ้นี่ตั้งยิงดื้อๆเลยครับโอ้ดูครับแม่จังบทจะได้ง่ายๆเลยครับสิงห์ขาว เป็นตั้งเตะจากปากประตูขึ้นมาครับ ขอสั้นๆมา ซาโนโก อาบัส โรเจอร์แต่เอามาทางขวามาดูแกจับบอลกันแต่ละจังหวะนี่นิ่งแล้วดูครับโอ้โหให้บอลกันแม่นเหลือเกินครับสิงห์ขาวปาน มากันเยอะแล้วปานยิงเองครับลูกนี้ตกทิ้งออกมาแถวสองยังได้ครับปาน
รายต่อไปอะไรดีเทียบก่อนไหม
ให้ทางขวามาเปิดไปเสาสองไม่ถึงแล้วโดนสวนโอ้โห ดูครับกองหลังมี3คนแต่ว่าโอ้โหทางด้านเพชรเกษมสี่ครับ
รายต่อไปอะไรสึนามิไหม
เปิดมาไม่ดีครับ
มีก็ได้
ดัมมี่เลยดีกว่า
แต่ดัมมี่เอง
แต่เดี๋ยวเฮ้ยวันนั้นช่วยหาโกมาด้วยนะ เอาไม่เป็นนะ
โกพอเอาตะข่ายเพิ่ม ได้ไงเดี๋ยวโกมาเอา
ให้ทางขวามาบุตร
ใครวะ
ตามช่องมาสวยแล้วเปิดมาเน่งๆปานกลับแล้วยิงเรียบร้อยครับ โอ้โหตอนนี้ทำอะไรก็ดูดีไปหมดแล้วครับทางด้านสิงห์ขาวครับ
ยัง ไม่เจอมิดฟิลด์ ยังไม่เจอมิดฟิลด์ ดีเคผมว่า ชั่วโมงนี้เจออย่างเงี้ย ตอนนี้
นิ่มไปหน่อยนิ่มไปหน่อยดีเค
เออ มันไม่ค่อยมีทีเด็ดอ่ะ
ย้อนกลับมาก๊อฟ คืนโอ้จังหวะนี้จับบอลหลุดออกข้างไปเองครับ วันนี้เพชรเกษมสี่ต้องบอกว่าเล่นกันเงียบๆเหลือเกิน ไม่มีใครพูดอะไรกันทั้งสิ้นครับ โอ้เนี่ยไม่มีการกระตุ้นกันนี่ต้องบอกว่าเกมแบบนี้ตกเป็นรองเยอะเลยครับโอ้แล้ววุฒิ เก็บบอลลงมาสวยแล้วล้มไปผู้ตัดสินให้ฟาวล์ครับฟรีคิกครับ ข้ามแดนมาแล้วเล่นเร็วไม่ได้ครับฟรีคิก
เจ็ดตัวแพ็คในเขตโทษให้หมด
แล้วมาดูครับ ฟรีคิกระยะอันตรายเลยครับเหลี่ยมเท้าขวาครับเหลี่ยมแบบนี้ครับ ซาโนโก้ครับวิ่งมาปั่นไม่ผ่านกำแพงปาน ให้ขวามามุดอู้จ่ายไม่ดีครับลูกนี้ดักกลับมาได้ โอ้ดึงหลอกแล้วให้มา โอ้ขาอ่อนไปเองครับดูครับโดนดักกลับมาเข้าขวาแล้ว จังหวะนี้ให้แล้วโอ้โหผู้สาวตู จังหวะนี้โดนหน้าอกออกหลังครับ อยู่ในช่วงนาทีสุดท้ายและเกมต่อจากคู่นี้เนี่ยเป็นเกมระหว่างมิดฟิลด์กับยักษ์เขียวครับในคู่สุดท้ายประจำสัปดาห์นี้ครับ
ไอ้บอยช้าด้วย เรา
ตูมย้อนกลับมาตั้งกันใหม่ครับ
วิ่งออกไปอ้วกข้างๆก่อน
โรเจอร์โอ้โหสับดื้อๆเลย เปิดไม่ผ่าน เอาแล้วให้บอลไม่ดีตอนนี้ปาน โยกแล้วบังอยู่จังหวะนี้โอ้โหง่ายเกินไปครับ สุรศิลป์ให้เล่นต่อครับ แหมแล้ว เตะทิ้งออกข้างไปยังได้เป็นลูกทุ่มครับ โอ้โหทุ่มมาไม่ดีครับ ปาน ไม่กระตกเราเล่นยากครับ ดูแล้วปั๊มบอลมาชนะมาได้ครับจะสวนกลับครับให้ทางซ้ายมาตู่ คืนกลับมาลูกนี้หนึ่งซ้ายแล้วโอ้โหยิงลูกนี้บอลมันเลี้ยวหนีตาข่ายแล้วก็หมดเวลาการแข่งขันครับเชิญผู้เล่นทั้งสองทีมที่กลางสนามก่อนครับ เชิญเลยครับทั้งสองทีมครับเชิญที่กลางสนามก่อนครับทั้งเพชรเกษมสี่แล้วก็สิงห์ขาวครับโอ้โหต้องบอกว่าสิงห์ขาวเกมนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเกมที่พวกเขาโอ้โหเล่นได้อย่างยอดเยี่ยมเลยครับโอ้นี่จริงๆเรียกว่าสกอร์อาจจะเยอะกว่านี้ด้วยซ้ำนะพวกเขาเด็ดขาดกว่านี้สักหน่อยนึงครับไม่ไปติดเล่นกันครับ
ก็ต้องบอกว่าอาจจะอยู่ในช่วง top form จริงครับขอเสียงปรบมือให้นักเตะทั้งสองทีมเลยครับ
ครับ ต้องบอกว่าคู่นี้ก็ดู